สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Toy Rider นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมแนวที่ว่าเราต้องบังคับรถเด็กเล่นนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ารถเด็กเล่นเนี่ยมันไม่ใช่เด็กเล่นแบบธรรมดานะครับ เครื่องแรงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีให้เลือกหลายรูปแบบมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ผมให้ดู นี่ครับ อันนี้รถจอห์นวิกนะเพื่อนๆ อันนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ นี่มันมีให้เลือก อันนี้รถ Invisible Car ก็คือรถที่มันล่องหนได้นะครับ นี่ Phantom Phantom นี่ผมก็ซื้อไปแล้ว นี่เป็นโกโก้คาร์ handmade นะครับ มีรถ handmade มีรถหลายแบบมากเลยนะครับ โหไม่ต่ำกว่า 50 แบบเลยนะครับ เพื่อนๆ เยอะมาก แล้วก็สวยๆ ทั้งนั้นนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ รถคันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ Destructor Super Limo นะครับ คันนี้ โอ้โห คันใหญ่มาก โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะครับ เพื่อนๆ มีรถไอศครีมแวนด้วยนะครับ เห็นไหมครับ รถไอศครีมนะครับ ความเร็ว speed เพื่อนๆดูช่อง speed ไม่ธรรมดาเลยครับ บอกไว้ นี่ gas tanker นะครับ นี่ Roller Max โอ้โห Big Black นะครับ Ambassador โอ้โห รถแบบนี่ Formula 1 นะครับ Nightling Z11 แต่ละคันนี้แบบสุดๆ ทั้งนั้นเลย คันนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ Nightling นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันโอเคนะครับ นี่ Formula 1 มีหลายแบบให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ดูสุดยอดมาก โอ้โห รถ Mac D นะครับ คันนี้ Mac D ดากอนอยดากอนอยนะครับ ดากอนอย ดากอนอย Avenger โอ้โห Giga Horse พระเจ้าช่วย จะมีใครกล้าชนมันเนี่ย <laughs> ล้อเป็นหนามนะครับ บัมแรงแน่นอนนะรถคันนี้ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห ติดปืนกลด้วย ทำให้ผมนึกถึงเกมหนังเรื่อง Dead Race เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ Peacemaker นะครับ โอ้โห วอลลิก สุดๆเลยแต่ละคัน นี่คันนี้ใช่เลยอะ Dead Race เลยนะเนี่ย นี่รถโรงเรียนนะครับ School Bus โอ้โห บอร์ด TV Broadcaster นะเพื่อนๆ สุดๆเลยแต่ละคันนะครับ แล้วเกมนี้มันมีความสามารถพิเศษให้กับรถด้วยนะครับ อันนี้ยิงลูกระเบิดนะ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นแช่แข็งนะครับ แช่แข็งศัตรูเราหรือว่าคนนักแข่งที่คู่กับเราคู่แข่งเราอะครับ ส่วนนี้ไนตัสก็คืออย่างที่เพื่อนๆรู้ก็คือเร่งความเร็วนะครับ เร่งความเร็วรถให้เร็วแรงขึ้น อันนี้ slow down ก็ทำให้คู่แข่งเราช้าลงนะครับ อันนี้เราแปลงร่างเป็นม้าเราแปลงร่าง อันนี้นะครับ แปลงร่างเป็นม้า ส่วนอันนี้แปลงร่างเป็นกระทิงนะครับ เนี่ยครับ ตามคลิปเล็ก ๆ ให้เพื่อนดูเลยเห็นไหมครับ เป็นกระทิงแล้วก็วิ่งชนศัตรูเราอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ฮามาก และนี่ก็แปลงร่างเป็นม้านะครับเพื่อนๆ นี่ม้าวิ่ง แต่ผมชอบอันนี้มาก อันนี้ก็คือเอารถถังมายิงใส่ศัตรูนะครับ นี่ผมชอบอันนี้มากเลย คอจอห์นวิกนะครับ คอจอห์นวิกนะครับเพื่อนๆ เรียกจอห์นวิกมาช่วยเราอะเห็นไหมครับ เนี่ยจอห์นวิกเป็นรถคันสีขาว จะยิงระเบิดใส่แล้วแบบสุดยอดมากอะผมบอกไว้ ดีมากนะครับ คอจอห์นวิกอะ สุดๆเลย เดี๋ยวผมขอซื้ออันนี้ด้วยนะครับ ของเด็กเนี่ยผมขอซื้อด้วย แล้วรถตำรวจก็ซื้อได้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาแข่งกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเลือกเลเวลก่อน ก็เป็นตัวนี้ก็จะเป็นเลเวล9นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้คลิปที่3เดี๋ยวผมจะเล่นเลเวล9 10 11นะครับ แล้วก็12นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเลือกรถก่อน ตอนนี้เป็นรถของจอห์นวิก ดูรายละเอียดครับเพื่อนๆ ผมว่ารายละเอียดดีมากเลยนะ ดูมันทำเนี่ยครับ ตัวโมเดลของรถอะสวย แล้วก็รูปแบบของ environment เนี่ยครับ ที่เป็นฉากนะครับ ออกแบบได้ดีนะครับ ตัวเลเวลสวยมาก detail skin ก็สวยนะครับ Object ก็ออกแบบได้ดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ ลงรายละเอียดได้ดี เกมนี้โอเคมากนะครับ ผมว่าน่าเล่นมากเลยเพื่อนๆ เลือกรถแล้วนะครับ เลือกจอห์นวิก car นะครับเพื่อนๆ นี่แล้วเราเลือกเลเวลแล้ว นี่เราก็มากด play เลย ด่านนี้ผมยังไม่เคยเล่น โอ้ย Formula One รถ Formula นะครับ โอ้ มันแรงนะ ผมบอกไว้รถเนี้ย โอ้โห ดูมันนำผมไปดิ อุ้ยสองคันนี้แบบสุดๆเลยนะครับ ล่วงไปคันหนึ่งแล้ว แต่เกมนี้ต้องใช้วิชามารนะครับ ผมบอกไว้ ถ้าเรารู้ว่าคันไหนมันนำเราแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ นำไปเรื่อยๆ โดยที่ว่ามันเก่งนะครับ เราก็ต้องใช้วิชามารกำจัดมันออกไปนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันชนะเรานะครับ เราต้องการที่1นะ ไม่ใช่ที่2นะครับ นี่ผมได้แช่น้ำแข็งมาละ ปึ๊บ ตอนนี้นำอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะนำฟอร์มูล่าวันได้อีกนานแค่ไหน อ้ายจะตกไหมเนี่ย โอ้ไม่ตก ว้ายเอ้ย เกือบ ได้ยินเสียงเหมือนรถตามหลังมาเลยอะ <laughs> มัมมี่ทุม <laughs> เอ้ย เป็นหนังสือนะครับ เกี่ยวกับนี่นะครับ เกี่ยวกับพวกมัมมี่ สุสานมัมมี่นะเพื่อนๆทำให้นึกถึง Tomb Raider เลยนะครับ อย่าตกอย่าตกตรงนี้อันตรายนะครับ ต้องชะลออย่างแรง นี่แล้วก็เลี้ยวมาให้ดีนะครับ รถจอห์นวิกก็หนึบระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า อุ้ยชนะแล้วเหรอ ไวมาก แข่งขันใช้เวลา1นาที15วินะครับ มันแต่ว่ามันบางทีมันหลุดโค้งได้นะครับ รถจอห์นวิกอะ เพราะว่าตัวพื้นมันอะสูงนะครับ ถ้าเทียบกับรถพวกรถเฟอร์รารี่อันนี้เป็นเลเวลที่10แล้วนะครับ เรามาแข่งกันต่อเลย มีเครื่องบินนะครับ โอ้โหล่วงไปหมดเลย <laughs> ฮามากเลยมันล่วงหมดเลยนะครับเพื่อนๆอะไรของมันอะ มันชนกันเฉยเลยอะ ด่านแต่ละด่านเวลาเราเลือกเล่นใหม่อ่ะเพื่อนๆมัน อ๋อได้ไอเทมเป็นงัวกระทิงนะครับนี่ผมชอบหลุดอีกแล้วตรงเนี้ย ตีโค้งมาทีไรหลุดทุกทีนะครับ ด่านแต่ละด่านเวลาเราเล่นนะครับเพื่อนๆถึงแม้จะเป็นด่านเดิมแต่เฮ้ยโอ้โห แต่ว่ารถนะครับที่เป็นคู่แข่งเรามันจะแรนดอมมาให้นะครับเพื่อนๆ คือพูดง่ายๆว่าเกมจะไม่น่าเบื่อเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีแรนดอม รถ แบบใหม่ๆมาเป็นคู่แข่งเรานะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยประสิทธิภาพมันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ มันเลยทำให้เวลาเราแข่งแต่ละรอบเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันเลยแต่ว่ารูปแบบของฉากรูปแบบเลเวลอ่ะมันเหมือนกันก็จริงนะครับแต่ว่าความสนุกของการที่ได้แข่งกับรถที่แตกต่างกันเนี่ย มันมีหลายแบบนะครับเพราะว่ารถมันมีให้เลือกหลายรูปแบบมากชนะแล้วโอ้โหไวมาก1 นาที 9 วิเองนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือเราได้ reward นะครับ นี่เดี๋ยวต่อไปก็เลเวล11เลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูฉากกันว่าเป็นยังไงมีรถฟอร์มูล่าวันคันหนึ่งด้วยอ่ะเอาล่วงไป2เลยอ่ะ เดี๋ยวผมจัดการรถคันนี้ก่อนดีกว่า มันแรงนะครับน่ากลัว อะไรอ่ะ เอาไป นั่นแหละวิชามาร <laughs> มันอยากนำหน้าเราดีนัก เล่นงานมันซะเอ้ยอย่าตกเพื่อน เกือบ อันนี้สเก็ตบอร์ดนะที่มันเอามาทำเป็นรางให้เราเนี่ย นึกถึงรถทามิยาเลยเพื่อนๆรางอย่างนี้แหละคล้ายๆกัน นี่สเก็ตบอร์ดนะครับ อึ๊บ นั่นแหละขึ้นไปสเก็ตบอร์ด2อัน ไปนั่นแหละ อันนี้เป็นเหมือนไม้บรรทัดเลยนะ ฮึบ นั่นแหละเอ้ยอย่าตกอย่าตกใจเย็นใจเย็น ตอนนี้นำอยู่นะครับนำอยู่นำอยู่นำอยู่ยังนำอยู่ ใช้วิชามารไปแล้วเมื่อกี้ฟอร์มูล่าวันนั้นมันร้ายนะ <laughs> เกมนี้ใช้วิชามารโดยไม่ต้องกังวลเลยครับเพื่อนๆเอ้าล่วงอีกแล้วอะไรของมันเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นนะเราจะแพ้นะครับถ้าเราไม่ใช้วิชามารนะเพื่อนๆ เราต้องการที่1นะครับที่1เท่านั้น นั่นแหละ เอ้ยลงดีๆลงดีๆแถวนี้มันขรุขระแล้วก็ทางมันน่ากลัวนะครับอีกนิดเดียวนะครับ ถึงเส้นชัยแล้วโอ้ยกว่าจะถึง แต่ดูที่2นี้ห่างกับผมเท่าไหร่ ใช้เวลา1นาที30วินะครับอ๋อห่างประมาณ5นาทีกว่า อ๋อ5วินะครับ5วินิดๆโอ้ไม่ใช่รถฟอร์มูล่าวันด้วยอ่ะ เป็นรถกระบะนะครับรถกระบะแต่งซิ่งเปล่า <laughs> โอเคเลเวล12เป็นเลเวล12นะครับเดี๋ยวเรามาแข่งกันเลย ไม่รู้ว่าชอบรถจอห์นวิกอ่ะ โอเคมีรถซุปเปอร์คาร์นะครับเพื่อนๆ โอ้ กับรถ handmade ป่ะเนี่ย โอ้โหซุปเปอร์คาร์คันนี้ผมไม่ปล่อยไว้ <laughs> อะไรอ่ะ รถนี้อยู่ๆมันก็มาเบียดผมอ่ะอะไรของมันน่ะ โอ้ร้ายอ่ะร้ายมากเลยอ่ะคันนี้ เนี่ยกระบะคันนี้มันร้ายนะครับ เดี๋ยวจับมันฟีดเลยดีกว่า ปึ๊บ โอ้ยแล้วหงายทำไมล่ะเนี่ย หงายทำไมเนี่ยแช่แข็งมันซะ นี่ร้ายดีนัก <laughs> ขอใช้วิชามารนะครับเพื่อนๆไม่งั้นไม่ได้ที่หนึ่งนะครับ <laughs> มันร้ายอ่ะให้ทำยังไงเราก็ดูมันไม่ยอมแบบ ไปเรื่อยเลยอ่ะแล้วแถมมันมาชนผมด้วยอ่ะตอนแรกอ่ะ เจ็บนี้ต้องแก้แค้นนะครับ นี่ผมยังมีพลังฟรีซเหลืออยู่เด้อใครซ่านะเดี๋ยวเจอพลังแช่แข็ง ด่าน stage หลังๆนี้รู้สึกจะยากขึ้นนะครับ โอ้โห รถหยุดเลยอ่ะหยุดกึกเลยเอ้ยเมื่อกี้พลังอะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้มองไม่ทันเมื่อกี้มองไม่ทัน มาเซ่มาเซ่มาเซ่ไม่ตกแล้วไม่ตกแล้วไม่กลัวแล้ว ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียวนะครับเพื่อนๆเลี้ยวนั่นแหละ ไอ้ลงไปดีๆโอ้ยเกือบ ตรงนี้ต้องชะลอนิดนึงนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเดี้ยงนะครับ อีกนิดเดียวนะครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้า ลงถึงพื้นอย่างปลอดภัย นี่สเก็ตบอร์ดนะเนี่ย เอ้า <laughs> ไอตัวเรียกรถตำรวจมาครับเพื่อนๆฮาเลยนี่ถึงแล้วเส้นชัยข้างบนนี้นะครับ เดี๋ยวไปถึงแล้ว โอ้กว่าจะถึง1นาที55วินะครับ เกมนี้น่ารักนะครับผมชอบนะเกมนี้ เนี่ยครับ ดูดิซิ่งให้เพื่อนๆดูนี้แป๊บเดียวนะครับ จบเกมละ นี่ถึง stage นี้แล้วนะครับ ที่ 13 แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำ stage level นะครับที่ 13 14 15 16 ให้นะครับ ก็ตอนนี้คลิปนี้ก็คือทำให้ก็คือเป็นเลเวล 9 10 11 12 นะครับเพื่อนๆ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ยังไงฝากอันนี้ 3 ดาวหมดนะครับ นี่ที่ดาวยังไม่ขึ้นหมายเลข 13 นี้แสดงว่าผมยังไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เล่นพร้อมๆเพื่อนที่ดูนี่แหละครับ ก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่า stage มันเป็นยังไงสนามแข่งมันเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กับมาโม Channel นะครับ เกมนี้ชื่อว่า Toy Rider นะครับ สนุกมากนะครับเพื่อนๆ ผมบอกไว้สนุกจริงๆ ภาพก็สวยน่ารักมากนะครับ เกมตื่นเต้นดีนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ